สวัสดีครับ ผมดร.ปุ๋ยนะครับ วันนี้เรามีคอร์สอบรมการใช้ปุ๋ยสำหรับมือใหม่มาฝากครับ รับรองว่าหลังจากชมคลิปแล้ว สามารถนำมาใช้ได้จริงแน่นอน และผู้สอนของเราในวันนี้ก็เป็นใครไปไม่ได้ นอกจากดร.สมบัติสุขมณี กูรูเรื่องปุ๋ยของเรานั่นเองครับ สวัสดีครับพี่บัตร พี่บัตรครับปลูกพืชทำไมต้องใช้ปุ๋ยครับ
ปลูกพืชทำไมต้องใช้ปุ๋ย มันต้องย้อนมาดูเรื่องคำจำกัดความของปุ๋ยนะ เพราะปุ๋ยเนี่ยมันเป็น คือเนื่องจากพืชมันก็เป็นสิ่งชีวิตเหมือนคน ก็ต้องตอบว่าทำไม คนถึงต้องกินข้าวทำไมคนต้องกินอาหารเพราะปุ๋ยเนี่ยมันเป็นแร่ธาตุสารอาหารที่จะเป็นตัว ทำให้พืชเจริญเติบโตและก็เป็นองค์ประกอบของลำต้นของต้นใบมันของผลผลิต เพราะฉะนั้นปุ๋ยมันคือแร่ธาตุสารอาหาร ที่จะมาเป็นองค์ประกอบในการเจริญเติบโตมาเป็นเนื้อเยื่อมาเป็นผลผลิตของมัน นั้นปุ๋ยก็ยังมีความจำเป็นในการที่จะต้องพืชจะต้องใช้เพื่อเป็นแหล่งอาหารโดยตรงนะครับ
บางคนบอกว่าหว่านเมล็ดไป เดี๋ยวก็ขึ้นเองไม่เห็นต้องใช้ปุ๋ยเลยตรงนี้พี่บัตรมองว่าอย่างไรครับ
คือทั้งดินมันอุดมสมบูรณ์อย่างที่ว่าเนี่ย สังเกตว่าที่หว่านไปเลยโดยไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยเพราะว่าดินมันมีความอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วนะ อุดมสมบูรณ์คือมันมีปุ๋ยอยู่ก่อนหน้าแต่เป็นปุ๋ยโดยธรรมชาติที่ถูกสร้างมาก่อนหน้านี้เป็นพันๆปีแล้ว นะซึ่ง องค์ประกอบมันจะเกิด3เรื่อง นะถ้าเกิดดินมันที่มันดีก็เพราะมันดีอยู่3เรื่องอยู่แล้วก็คือด้านที่1ก็คือด้านฟิสิกส์ ก็คือด้านกายภาพด้านโครงสร้างสังเกตดินที่มันมีต้นไม้งอกอยู่แล้วก็คือมันเกิดจากดินที่มัน ร่วนซุยดินสีดำอุดมสมบูรณ์ก็คือมีอินทรีย์วัตถุสีดำในดินก็คือมันเป็นชี้ถึงปริมาณอินทรีย์วัตถุที่อยู่ในดินมันมีสูงอยู่แล้วด้านที่2คือเขาเรียกด้านเคมี เคมีในมุมปุ๋ยเนี่ยมันเป็นด้านการเติมสารอาหารคำว่าปุ๋ยเคมีนะ กับคำว่าเคมีในแวดวงอื่นเนี่ยอาจจะต่างกัน คือเนื่องจากคนก็เลยกลัวไปว่าไอ้กลัวสารเคมีสารเคมีปุ๋ยเป็นสารเคมีไหม จริงๆเกลือก็เป็นสารเคมีฮะน้ำตาลก็เป็นสารเคมีน้ำตาล กินเยอะก็เป็นไงเป็นเบาหวานนะมันก็เป็นพิษเป็นภัยเหมือนกันมันมีประโยชน์แต่พิษเป็นภัยเพราะนั้นปุ๋ยก็เช่นกัน แต่ ปุ๋ยเคมีคำว่าเคมีในส่วนที่2สมบัติด้านเคมีเนี่ย คือเป็นเรื่องของแร่ธาตุสารอาหารซึ่ง ต้นไม้เนี่ยต้องการแร่ธาตุสารอาหารทั้งหมด3กลุ่มคือธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองและธาตุอาหารเสริมกลุ่มที่3ก็คือกลุ่มด้านชีวภาพ ฟิสิกส์เคมีชีวะถ้าจำง่ายๆนะเหมือนที่เราเรียนวิทยาศาสตร์อะสมัยมัธยมนะ วิชาฟิสิกส์วิชาฟิสิกส์เคมีชีวะเนี่ยชีวะคือ ชีวภาพในดินก็คือกลุ่มพวกการมีไส้เดือนการมีจุลินทรีย์ชนิดต่างๆจุลินทรีย์จะมีหน้าที่ต่อการสร้างสมดุลทางด้านนิเวศก็คือเป็นการย่อยสลายหินย่อยสลายดินย่อยสลายแร่ธาตุปลดปล่อยเนี่ยเพราะนั้น ดูให้ดู3ปัจจัยนี้ ถ้า3ปัจจัยนี้ดีหว่านมันก็งามถ้ายังไม่ดีก็ต้องเติมให้มันเหมาะสม
ปุ๋ยคอกและปุ๋ยหมักที่ทำเองเพียงพอในการปลูกพืชไหมครับ
ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักเป็นปุ๋ยโดยธรรมชาติจริงๆก็ถูกใช้มาตั้งแต่ยุคโบราณแล้ว เกษตรยุคก่อนเนี่ยมันเกษตรเพื่อเอาไว้กิน นะคือปลูกมะเขือต้นหนึ่งก็ออกมา3ลูกก็พอกินแล้ว แต่ตรงเนี้ยปลูก3ลูกมันไม่พอกิน มันต้องออกมาเป็น10 10เป็นหลายๆ10โลเพื่อเอาไปเพื่ออะไรเอาไปขาย เพราะฉะนั้นการเพิ่มผลผลิตเป็นเรื่องจำเป็นซึ่งบังเอิญว่าบทบาทของการเพิ่มผลผลิตเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของปุ๋ยธาตุอาหารหลักซึ่งอย่างเช่น NPK ซึ่งบังเอิญในปุ๋ยธรรมชาติมีน้อย นะเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือมันพอทำไว้กินเอง นะแล้วก็เป็นการดูแลรักษาดิน แต่ไม่เพียงพอที่จะไปทำเพื่ออุตสาหกรรมเพื่อการพาณิชย์นะเพราะปริมาณผลผลิตน้อยเกินไป
คนทั่วไป มองว่าปุ๋ยเคมีไม่ดีต้องปลูกแบบอินทรีย์เท่านั้นเรื่องนี้จริงหรือไม่ครับ
คือปุ๋ยเคมีเนื่องจากมันเป็นปุ๋ยที่เขาเรียกปุ๋ยสังเคราะห์ มาจากกระบวนการมันต่างจากปุ๋ยธรรมชาติปุ๋ยพูดมาปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์มาจากปุ๋ยธรรมชาติ ปุ๋ยธรรมชาติก็จะเป็นอาหารแบบหลากหลายแต่ไม่เยอะ แต่ปุ๋ยเคมีเนี่ยมันสังเคราะห์มันเป็นธาตุอาหารเชิงเดี่ยวเพราะฉะนั้นบางทีมันมีสูตรสูงๆเนี่ยแหละไอ้ความที่มันเยอะเกินเนี่ยแหละพอเวลาใส่เยอะๆแล้วมันเข้มๆเข้มๆมันเป็นกรด มันก็เลยส่ง มันการใส่ไปพืชครั้งแรกเนี่ยมันก็กลายเป็น สภาพที่เป็น toxic เป็นพิษ จากความเค็ม จากความเป็นกรดซึ่งมันเป็นสภาพของมันอยู่แล้วเนี่ยแหละจริงๆแต่ถ้าเกิดท่านใช้เป็น ท่านก็ใช้น้อยๆเหมือนเกลือเนี่ย ก็กินทีละเม็ดไม่ใช่กินทีละกำมือมันก็ให้ผลดีได้
NPK กับตัวเลขบนถุงปุ๋ย มีความสัมพันธ์กันอย่างไรครับ
คือเนื่องจาก NPK เนี่ยเป็นปุ๋ยธาตุอาหารหลักคือมันจะแสดงบทบาทที่ชัดเจนต่อเรื่องการเติบโตของพืชและผลผลิตพืช นะ ก็ไม่ได้แปลว่ากลุ่มธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมมันถึงไม่มีความจำเป็นต่อพืชน้อยน้อยกว่านะแต่มันก็จำเป็นสำหรับพืชเช่นกัน นั้นคนส่วนใหญ่ก็เลยหลงลืมไปเน้นแต่มั่วแต่ตัว IN น่ะก็เลยไปวางมันสูงสูงเพราะว่าเนื่องจากความเป็นธาตุอาหารหลักก็คือมันพืชมันต้องการเป็นอาหารหลักเหมือนเวลาคนเนี่ย คนไม่ได้กินเกลือกินเกลือจำเป็นแต่ก็กินนิดเดียวก็พอแหละแต่คนกินข้าวอ่ะมันจำเป็นต้องกินข้าวเยอะๆนะกินผักเยอะๆนะกินเนื้อเยอะๆอันนี้ครับเพราะมันเป็นกลุ่มประมาณนี้ NPK มี N มีผลต่อเรื่องของการเพิ่ม เรื่องการสร้างใบ เรื่องการสร้างคลอโรฟิลล์ ส่วน P เนี่ยตามหน้าที่ของมันเนื่องจาก P เนี่ยคล้ายๆในคน P นี่คืออยู่ในกระดูกอยู่ในโครงสร้างอยู่ในฟอสฟอรัส คือทำให้เกิดรากทำให้เกิดต้น นะและที่สำคัญอีกหน้าที่นึงคือ มันมีหน้าที่ในการสร้าง ดอก อันดับสุดท้ายคือตัว K เขาเรียกโพแทสเซียม NPK นะที่เราเห็นข้างกระสอบนะ NPK K ตัวหลังเขาเรียกโพแทสเซียม โพแทสเซียมเนี่ย มีหน้าที่ในเรื่องของการเป็นองค์ประกอบของพวกเอนไซม์หลายตัวและมีหน้าที่สำคัญ คือเกี่ยวกับเรื่องการสร้างผลผลิต การใช้ในกลุ่มพวกหัวมันสำปะหลังนะในอ้อย อันนี้ชัด คือพืชมันต้องการความหวานมันต้องการแป้งอันเนี้ย ก็ต้องมีตัวนี้สูงในระยะนี้นะ ตรงนี้ต้องมีตัว K สูงอันนี้ก็คือเป็นการวางบทบาทของ NPK
พี่บัตรครับ ช่วยอธิบายประเภทของปุ๋ยแบบคร่าวๆ ให้คนที่ไม่เคยใช้ได้ไหมครับ
คือจริงๆ ST เนี่ยวาง สูตรพื้นฐานให้กับลูกค้าเป็นกลุ่มอินทรีย์นะ คือดูแลดินตั้งแต่ แรกๆท่านไม่ควรจะไปยุ่งกับพวกปุ๋ยผมจริงๆผมแนะนำพวกเขาเรียกอินทรีย์กับอินทรีย์เคมีพอนั้นถ้าเกิดเอาง่ายๆก็สูตรครอบจักรวาลกันอย่างที่ผมบอกเคยเกริ่นไปแล้วก็คือมันก็เป็นสูตรเสมอ นะนั้น ถ้าผมเขียนสูตรพื้นฐานในตามคำแนะนำไว้คืออินทรีย์6 3 3 5 5เอาข้อจริงแค่นี้พอละสำหรับพืชเกือบทุกชนิดเลย ครับ
ใส่ปุ๋ยตามโคนต้น กับใส่แบบหว่าน แบบไหนดีกว่ากันครับ
จริงๆการเจตนาการใส่ปุ๋ยเนี่ย เราต้องการที่จะไปป้อนสารอาหารให้กับพืชบังเอิญว่ารากของพืชนั่นคือปากของมัน มันคือมันสูดมันดูดที่ปลายรากซึ่งมันเป็นระยะส่วนมาก ปลายรากฝอยเนี่ยเขาจะอยู่ในระยะทรงพุ่ม การหว่านปุ๋ยที่ถูกวิธีก็คือ <coughs> ตั้งแต่ระยะไม่ใช่โคนแน่นอนคืออาจจะห่างจากอยู่ที่ขนาดต้นนะอาจจะห่างจากโคนน่ะช่วงหนึ่ง ประมาณครึ่งหนึ่งของทรงพุ่มออกไปถึงทรงพุ่มประมาณนั้น
ใช้ปุ๋ยอินทรีย์อย่างเดียวเพียงพอหรือไม่ครับในการปลูกพืช
ปุ๋ยอินทรีย์อย่างเดียวเอาเข้าจริงก็เพียงพอแต่มันอยู่ที่ว่าคือเราดูที่ปริมาณธาตุอาหารมันอยู่ที่เขาเรียก input input ก็คือคุณเติมอะไรลงไปในดิน กับคุณเอาอะไรออกไปแค่ไหน output ก็คือผลผลิต ถ้าคุณต้องการเยอะๆคุณก็ต้องใส่เยอะๆถ้าคุณต้องการน้อยๆคุณเอาออกไปน้อยคุณเก็บผลผลิตไม่เยอะ ปุ๋ยธาตุอาหารไม่ต้องเยอะอย่างเช่นปุ๋ยอินทรีย์ก็เพียงพอแต่อย่างไรก็ตามปุ๋ยอินทรีย์มันมีอย่างที่ผมบอกมาจากหลายแหล่ง บางชนิดเนี่ยมันเป็นปุ๋ยอินทรีย์เกรดต่ำๆมาจาก ใบไม้หมักพืชหมักเนี่ย อันนี้เป็นปุ๋ยคอกคุณภาพต่ำพวกนี้ธาตุอาหารก็น้อย นะก็อาจจะไม่เพียงพอ นะถ้าก็จะต้องไปใช้ปุ๋ยคอกชนิดดีๆนะปุ๋ยมูลสัตว์ดีๆรวมทั้งปุ๋ยจาก ผลิตจากโรงงานมาตรฐานนะก็จะทำให้ เพียงพอแต่ไม่ได้เพียงพอต่อเนื่องเพียงพอต่อการที่ท่านเก็บผลผลิตระดับหนึ่ง คือทำไว้กินเองเหมือนกันแต่ถ้าเกิดท่านต้องการทำเกษตรอินทรีย์เพื่อต้องการขายผลิตภัณฑ์ราคาแพง ผลผลิตอาจจะไม่เยอะนะแต่อันนี้มันก็ชดเชยจากราคาที่ได้ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้บางคนก็ยังนิยมปลูกพืชอินทรีย์อย่างต่อเนื่องเพราะอินทรีย์ยังไงก็ยังเกิดความยั่งยืนอยู่ดีนะแต่แนะนำว่าให้ใช้อินทรีย์ดีๆเพื่อให้ธาตุอาหารภายในมันเพียงพอ
ผู้ที่ใช้ปุ๋ยแรกๆควรต้องระมัดระวังเรื่องไหนบ้างครับ
ก็ผมบอกเลยครับว่าต้นไม้นี่มันดูที่ตัวแปรสำคัญก็คือเรื่องของ ปัจจัยพื้นฐานที่เหมาะสมว่ามันจะเจริญเติบโตได้ดีไหมมันก็อยู่ที่ นอกจาก ปุ๋ยแล้วเนี่ยยังเรื่องดินนี่เป็นเรื่องสำคัญ แต่ตัวแปรอีกเรื่องก็คือก็อากาศ นะท่านไปเอาต้นไม้ฝรั่งมาปลูกเมืองไทยก็มันก็ไม่ชอบมันก็ไม่ค่อยเจริญเติบโต นะต้นไม้บางชนิดเขาชอบอยู่กับน้ำ นะหลายพันพืชเนี่ยท่านไปปลูกในที่แห้งๆมันก็ไม่ชอบก็คือต้องรู้ใจพืชอะว่างั้นเถอะนะคือเราเนี่ยเรารู้ใจพืชในมุมที่เราเป็นคนเติมแต่งสารอาหารแต่จริงๆแล้วเนี่ยปัจจัยการเจริญเติบโตของพืชเนี่ยมันยังเกี่ยวกับเรื่องอื่นๆด้วยอย่างเช่นเรื่องอากาศนะท่านต้องเลือกสภาพแวดล้อมที่พอเหมาะพอควร แล้วก็เลือกปุ๋ยที่ เป็นปุ๋ยที่รู้ใจพืชอย่างปุ๋ยของ ST เนี่ยโดยการที่ ใช้อินทรีย์วัตถุร่วมกับ ธาตุอาหารอื่นๆเพื่อให้เพียงพอของต่อเขาแล้วก็ สร้างผลผลิตที่มีคุณภาพนะและในขณะนี้รักษาดินด้วยดังนั้นการเลือกปุ๋ยที่ถูกวิธีเนี่ย อาจจะไม่ต้องมันจะไม่ต้องกังวลว่ามันจะซับซ้อนสับสนบางทีท่านอาจจะเลือกอยู่แค่คู่เดียวอย่างเช่นอินทรีย์เป็นพื้นฐาน เริ่มที่อินทรีย์แล้วจากนั้นก็เริ่มอินทรีย์เคมีสูตรเสมอสักสูตรหนึ่ง จริงๆแค่นี้จบแหละ กับการเป็นเกษตรไม่ใช่มือใหม่เนี่ยเอาเข้าจริงก็มือโปรเลย นะเพียงแต่ว่าอินทรีย์ ดูถึงปัจจัยว่าท่านต้องการอะไร ถ้าท่านต้องการมากก็ต้องใส่เยอะนิดหนึ่ง นะถ้าต้องการแบบ เน้นคุณภาพไม่ได้เน้นปริมาณก็ไม่จำเป็นต้องเยอะแยะนักหนานะแต่การที่คัดเลือกปุ๋ยจากบริษัทที่มีมาตรฐานเนี่ยรู้ที่มาที่ไปของวัตถุดิบ เนี่ยไอ้ตัวนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ผมบอกแล้วว่าไม่ใช่วัตถุดิบทุกชนิดที่ทำให้ปุ๋ยนี่มันเหมือนกัน มันมีความต่างกันการทำเกษตรแบบยั่งยืนคือการดูแลรักษาดินอย่างเหมาะควรโดยการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ต่อให้ท่านใช้ปุ๋ยเคมีชอบใช้ได้ให้ผลเร็วให้ผลผลิตเยอะท่านก็ต้องไม่หลงลืมที่จะไปช่วยฟื้นฟูดูแลเขาด้วยโดยการเอาปุ๋ยอินทรีย์ไปเสริมบ้างนะหรือใช้ร่วมกันนะครับอันนี้ก็เป็นการใช้ปุ๋ยอย่างถูกวิธีอย่างเหมาะสมในระยะยาว ครับ
ท้ายนี้ถ้าสนใจปุ๋ย ST สามารถติดต่อทางไหนได้บ้างครับ
ตัวแทน ST มีมากมายในทุกภูมิภาคนะผ่านทางออนไลน์ก็มีนะก็สามารถติดต่อได้กับ call center ของเรานะตามเบอร์ข้างล่างนี้แล้วก็ เราก็จะแนะนำนะในสูตรที่เหมาะสมแล้วก็ ตัวแทนที่เหมาะสมที่ใกล้บ้านท่านนะที่จะไปรับได้สะดวกนะครับก็รวมทั้งข้อแนะนำอื่นๆเกี่ยวกับเรื่องปุ๋ยเรื่องดินเนี่ยเราก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลให้อยู่ก็สามารถติดต่อทางบริษัทได้โดยตรงเลยครับ
และวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่บัตรมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับกับคอร์สอบรมเรื่องปุ๋ยของเราในวันนี้เข้าใจง่ายไหมครับ ทีนี้ ก็นำไปประยุกต์ใช้กับสวนของท่านได้เลยและวันนี้ผมดร.ปุ๋ยคงต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ